สวัสดีครับ พบกับ Rockman X DiVE กันนะครับผม วันนี้วัน April Fool Day ครับผม หรือว่าเมษาคนโง่นะครับ ก็จะมีการเพิ่มกาชาตัวนี้มานะครับผม Bad Rockman นะไม่ใช่เบสนะ Bad Rockman นะครับผม เป็นตัว Rockman ตัวร้ายนะครับ นะครับ แล้วก็มีกาชานะ จริงผมก็อยากจะกาชามานานแล้ว ผมสะสมมานานแล้วครับ ผมว่าผมจะกาชาในวันสองวันนี้แหละนะครับผม เดี๋ยวทำคลิปสรุปมาให้ครับ เพราะว่าตอนนี้มีตั๋ว หนึ่งร้อยห้าสิบ ใบนะครับผม มีเหรียญ สองร้อยหกสิบเจ็ด เหรียญนะครับ ก็เรียกว่าฟาร์มมาอย่างเต็มที่นะครับ เพื่อกาชาให้ทุกคนได้เห็นนะครับผมแต่ยังไงก็ตามวันนี้เราจะมากด หนึ่งพัน เม็ดกันก่อนนะครับผม มาครับ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับว่าผมจะกดได้อะไรนะครับ แล้วก็กิจกรรมใหม่นะครับผม ผู้กล้าที่ชั่วร้ายนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นด่านนี้กัน แล้วก็มากาชากันเลยครับผม โอเค ลุยกันครับ เราก็จะใช้ Rockman ตัวดีเนี่ยแหละครับปะทะตัวร้ายนะครับผม อ่า แล้วมีเปอร์เซ็นต์ตัวไหนเพิ่มบ้างเนี่ยขอดูก่อนนะ มีดาบแซดโอ้โห ดาบแซดเซเบอร์ น้ำตาจะไหลไม่ได้ใช้มานาน โอเคครับ มีบวกเปอร์เซ็นต์แค่นี้ครับ เท่าที่ผมมีนะ ไม่รู้ว่าพอยต์ไปทำอะไรแค่ไหนด้วยนะครับ เรามาดูเนื้อเรื่องกันครับว่าเนื้อเรื่องจะพูดถึงอะไรกันครับผม มาแล้ว แฟโอ้ ฉากสวย
さあ、行こうか。
ครับ
さあ、プレイヤー
ผู้เล่นครั้งนี้ก็ต้องพยายามเหมือนกันนะ เอ๊ะทำไมรู้สึกเหมือนไม่ปกตินะครับผม
いやー。
อ่า น่าจะเป็นวันที่ทำให้เราต้องทำเป็นตัวคนไม่ดีนั่นเองนะครับ
ごめんなさい。
เขาบอกว่าด่านนี้ไม่มี irregular ครับผม นี่ อ้าว ค้างค้าง
あれあれ
ล็อกวอลนัทจากแดชนะครับผม แดชปะทะแดชครับ อ่า โลจัง โลคาสเกตนะครับผม
えロルちゃん。あれロルちゃん。
เพลงนี่มันเหมือน Rockman Rockman สองนะเนี่ย เอาเพลง Rockman ธรรมดามานะครับ
ところでロック。うん。うん。いやー。
เนื้อเรื่องก็จะประมาณว่าว่าเรากำลังทำความชั่วนะครับผม แต่เป็นวิธีการแก้ไขแบบความชั่ว
やだな。
นะครับ แต่แล้ว Rockman Dash เนี่ยเป็นจุดฮานิดนึงคือถ้าทำตัวไม่ดีเช่นเตะหมาบ้างทำร้ายคนแก่บ้างขโมยของบ้างเนี่ย เราก็จะตัวดำขึ้นเรื่อยๆนะครับผม
いやー。
แล้วพอเวลาตัวดำเนี่ยต้องไปบริจาคเงินครับจะกลับมาเป็นคนดีเหมือนเดิม แต่ว่าการมีตัวดำก็จะดีจริงๆที่ว่าใน Rockman Dash มันจะเข้าพื้นที่บางอย่างนะครับผมอ่านะครับ ถ้าเราทำดีมากๆตัวเราจะเป็นออร่าสีฟ้าสว่างเลยครับ
なるほど。説明も。早速行ってみ、行くよ。
โอเค ผมเป้าหมายกันครับผมว่ามันเป้าหมายให้อะไรฮะ ค่าความชั่วมากกว่าเจ็ดร้อยนะครับ อ๋อขึ้นได้เหรอแล้วยังไงทำลายทิ้งเหรอ อ้าวฟันแล้ววาร์ปมาซะงั้น เอาโดนหลอก อ๋อต้องต้องกระโดดไปตรงโน้นมันงั้นพอยผมไม่ครบแล้ว ให้เราเก็บของปล้นเงินนั่นเองอ้าวอ๋อกลับมาแล้วครับ ด่านนี้มีเวลาจำกัดนะจริงๆแล้วเนี่ยผมเพิ่งสังเกตเวลาว่ามันถอยหลังเรื่อยๆ อ๋อต้องขึ้นอีกรอบนึงอ่ะมัน ไม่ได้เก็บ อืม บางที่เราขึ้นไปไม่ได้เหมือนนั้นเนี่ยขึ้นได้มั้ยไม่รู้เดี๋ยวลองมาดูครับ เหมือนจะเน้นฮิตมากกว่านะขึ้นไม่ได้อะ ไม่เป็นไรครับตาเอ๊ะร่วง เรามีมี dungeon ที่ที่สองครับ คือตะเกียถ้าใช้ Rockman ในตัวของอ่า เอ็กซ์ สี่ นะก็ขึ้นไปได้นะครับ Ultimate Armor อะไรเงี้ย ก็เป็นการบุก dungeon ในรูปแบบหนึ่ง ก็น่าสนใจดีครับ แต่ผมว่าเวลาผมไม่พอแน่เลยเหลือเจ็ดสิบวิเองครับ อ้าวเลื่อนไม่ลดด้วย อ๋อตะกี้เราไม่ขึ้นนี่ไง ผมว่าได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ดูจากเวลาจะหมดเวลาแล้วเนี่ย หรือว่าจริงแล้วมันไปได้เรื่อยๆนะ เฮ้ย ไม่มีอะไรหรอก อ้าวร่างกายเป็นสีดำแล้วสินะ
あれ、私の目に狂いはありません。
อืม
大丈夫です。
คือด่านนี้ไม่มี monster เลยเลยครับแค่ทำลายของเดียวครับ แต่ต้องให้ได้เจ็ดร้อยนั้นเราไม่ถึงครับผม
すごい。説明もう。
จริงๆก็คือครึ่งมงข้างบนที่เราไม่ได้ขึ้นนั่นแหละครับถ้าเราขึ้นข้างบนก็คือจบนะครับผมว่าน่าจะครบพอดีแหละประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่หายไปเนาะ ก็ได้ point มาเท่านี้ครับ ก็ถ้าเราใช้ตัวคูณเยอะก็จะได้เยอะไปด้วยเนาะตรงนี้นะครับ
ロックマンダッシュ鋼の冒険士。
เอา point ตัวนี้ไปทำอะไรนะครับผมก็อยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับมาซื้อตัวนี้นั่นเองนะครับโคบุน นะครับผมอ่าโคบุนเอามาทำอะไรก็
報酬があるみたいですよ。
นะครับผมน่าจะเป็นตัวละครใหม่นะเนี่ย นะครับ เจ้าหนูโคบุนนั่นเอง โอ้โคบุนยักษ์ นะครับแล้วก็ค้างอยู่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะ เวลามันอัปเดตใหม่แล้วผมจะมีปัญหาเรื่องของการโหลดช้าพอสมควร อ๋อเสียงเพิ่งมาเสียงเพิ่งมา รอเสียงเสร็จก่อน โอเคเสียงเสร็จแล้วน่าจะได้แล้วครับ โอเคนะครับผมคิดว่าโหลดเสร็จแล้วล่ะตรงนี้ ยังไม่เสร็จแฮะ นานกว่าที่คิด โอ้โหโหลดยาวมาก โหลดจนค้างแล้วเนี่ย ยังโหลดไปเรื่อยๆอยู่ครับ เดือค้างไปแล้วอ่ะ นะครับเดี๋ยวผมขอตัดก่อนแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาล่าแรงค์ S กันนะครับผมว่าทำได้ไหมนะครับ พอได้โคบุนมามันก็น่ารักดีนะแล้วก็ได้ไปลองดูมาแล้วว่าจะต้องทำยังไงให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูกันว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ S ทำยังไงนะครับ จริงๆแล้วเกมนี้เนี่ย เวลาสำคัญพอสมควรถ้าเกิดยิ่งเล่นเร็วๆก็จะยิ่งได้ประโยชน์เพราะว่าเราจะเหลือเวลาเยอะไปตีบอสสุดท้ายครับ นี่ตรงนี้มีทางลับด้วยนะครับ บางคนลืมนะว่ามีให้สังเกตตัวหินก้อนแบบนี้ไว้ดีๆนะครับ อ่า ถ้าเราเจอหินก้อนแบบนี้แสดงว่ามันมีทางลับครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ต้องอย่าเพิ่งทำลายนะ แล้วก็ขึ้นมาเก็บข้างบน แล้วก็ตรงนี้นะครับ ต้องกระโดดไปนะครับ ทีหนึ่งเพื่อเอาเวลาครับผม ถ้าเราทำได้ดีตรงนี้นะ จะมาอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ครับ นี่นะครับ ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าเราเนี่ยเล่นมาถูกทางแล้วครับ แล้วต้นจนจบเนี่ยเราก็จะไม่พลาดอะไรเลยนะครับ ตอนนี้ อ่า แล้วก็ไปต่อตรงนี้ครับ เป็นดันเจี้ยนที่สองนะครับผม มีจะมีเวลาตรงนี้อันหนึ่งนะครับผมเป็นเวลาอันที่สองนะครับ โอเค เมื่อเคลียร์โซนนี้ได้แล้วนะครับ ก็อยู่ประมาณเกือบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว เดี๋ยวขึ้นมาบนก็จะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์พอดี ตรงนี้ข้างบนมีของด้วยนะครับ ต้องกระโดดตรงนี้นะ ห้ามพลาดนะครับ ถ้าเกิดว่าเผลอทำลายรถยนต์ไปก่อนเนี่ย ด้วยความเร่งรีบเนี่ยก็คือจะอดเลยครับ อ่า ไอการทำลายรถยนต์เนี่ย ผมว่ามันเป็นกิมมิคของ อ่า Street Fighter นะครับผม ไม่รู้มันเอามาล้อเลียนหรือเปล่านะ สำหรับตัวของ Rockman ตัวนี้นะครับ แต่ผมก็เจ๋งดี โอเคนะครับ ตรงนี้ก็จะได้เก็บไป เราจะได้ประมาณ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ตรงนี้เราทำลายรถก่อนได้เลยครับนะครับ ทำลายตรงนี้ไปก่อนก็ได้นะฮะ เก็บของก่อนนะครับ อ่ะแล้วก็จะมีทางลับตรงนี้ครับผม ข้างบนมีทางลับด้วยนะฮะให้มองดีๆนะตรงนี้นะครับ อ่า อ้าวเตะตันวะเอ๊ะตอนโอเค จะได้ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เหลือประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นิดๆนะครับผมที่เราต้องมาตามเก็บของกัน นะฮะ เก้าสิบเก้าจุดสาม นะครับ ถ้าเก็บตาม step นี้เราก็จะครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นะครับแล้วก็จะเกินมานิดนึงนะครับผมเนี่ยฮะ นะครับก็คือเราจะเก็บได้ครบแล้วก็เกินมานิดนึงโดยสำคัญที่สุดก็คือไปตีรถยนต์ก่อนนะครับแล้วเราก็จะได้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาอย่างแน่นอน นะครับครบปุ๊บมันก็จะจบด่านเลยครับ เรียบร้อยนะครับผมก็เอา point ไปแลกนะครับโทเค็นนี้กันนะครับ นะครับก็ถ้ามีเท่าไหร่ก็ซื้อไปแหละเพราะว่ามันอันอื่นก็ดีแหละเนี่ยอย่างอันนี้ดีครับแต่ว่า ก็ถ้าเราใช้ตัว point ได้เราไปกดซื้ออันนี้ก็คุ้มครับ เพราะการ์ดเนี่ยมันแพงมันหายากครับ ส่วนตัวผมเชียร์ซื้อการ์ดนะเพราะว่ามันมันมันดีสุดใน ในเกมนี้นะครับผม พอหลังๆมัน โอ พี มากครับเวลามีการ์ดเนี่ยโอเคครับก็ปิดท้ายเช่นเคยกับกาชานะครับผมมาหนึ่งครั้งนะครับผม ลุยกันแล้วครับ เกลือครับผม คือผมมันมนุษย์เกลืออยู่แล้วล่ะกดไปอย่างนั้นแหละครับพันเม็ด กดอีกครั้งแล้วกันเผื่อได้ Rockman X ดำครับ ครั้งนี้พอแล้วนะไม่ทำแล้วนะครับแล้วเราจะไปวัดใจกันกาชากันอ่าได้ S ครับ ได้อะไรเอ่ยนะครับผม ข้ามไปเลยอ้าวตัวซ้ำแน่นอนอย่างนี้อดเลยครับ ว่า ได้ปืนหัวใจนั่นเองนะครับโอเค จบแล้วครับกับการรีวิวในรอบนี้นะครับผมก็สำหรับคลิปหน้าก็คงจะเป็นการเปิดกาชาปริมาณมหาศาลนะครับให้ทุกคนดูกันนะครับอันนี้ผมกดเลยแล้วกันเนาะนะครับ เราจะไปวัดดวงเปิดไอตัวของเม็ดเพชรม่วงกันที่หลังตรงนู้นนะครับ อันนี้เรามากาชาปริมาณตรงนี้กันดีกว่าว่าได้อะไรครับ ขอไอริสเถอะซ้ำครับ ว่าซ้ำอีกแล้ว ได้ เอ็กซ์ สาม นะครับผมโอเคนี่ได้มาจากการกิจกรรมขอโทษขอโพยนะครับเพราะว่าเขาทำอะไรผิดพลาดอันนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปกาชากันสิบห้าครั้งบวกอีกยี่สิบหกครั้งนะครับเป็นสี่สิบเอ็ดครั้งนะครับที่เราต้องจัดการเล่นกันด้วยความสนุกสนานนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ ขอบคุณ